ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลครับ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม เที่ยวสุดท้ายแล้ว กลับบ้านครับ ไม่ไหวครับขับไม่ไหวแล้ว ยอมอันนี้ เอาอย่างเอาบอกบ่ บ่มีเว้ย
บอกเบอร์24
ครับเดี๋ยวสุดท้ายครับเจอกันปีหน้าครับเจอกันหรือเปล่าไม่รู้ ทำต่อหรือไม่ไหวครับขาดทุน แต่ก็จะทำ ต้องสู้ครับชีวิตต้องสู้ ตีเสด็จ เอาออกไปครับคนละเที่ยวสองเที่ยว กลับบ้านกันดีกว่าไปหาล้างรถ ใครไม่เฮ็ดไอ้นั่นหักวะ โอ้ยจะล้างรถสักหน่อยเลย
เปลี่ยน
บ่มันอยู่ไหนวะ กลับบ้านแล้วบ่
น้ำมา
บ่ หมอนี่ ไม่ได้เรื่องเลย พอละละมันบ่ติดแล้วไปเอาคนละเที่ยวไป ไปเอาคนละเที่ยวไป ไปเอาอีกบ่นี่ เอาอีกบ่ บ่ตามออกไปบ่ อ๋อ แต่ฟ้าถ่าย นี่ครับ ได้ของมาใหม่ครับอะไรแต่ง ไม่นานครับให้แน่นอน บอกแมคโครครับเอาตักอีกเที่ยวหนึ่งคนละเที่ยว โรงงานหยุดแล้ว ต้องทอดฝาท้ายใส่ฝาท้ายอีก คลิปหายแล้ว เฟิร์สน้องรักมาแล้ว ขยับรถก่อนครับ โอ้ย ลบทางครับออกไปพร้อมๆกัน รอกัน ครับเอาคนละเที่ยวกลับบ้านกันครับ เฮ็ด มาอีกบ่เนาะปีใหม่เนาะ ฮะ หนูว่าถอดแล้วบ่ หายยัง บ่ เดี๋ยวก็หลงเดินไปเดินมาแล้วก็สับสน
เจ้าโกงอย่างของอีก
เที่ยวมาแลนคนบ่เคยได้เกิน20จักมือเลยแลน พวกแต่หมู่เขามาได้22 23กัน จดไปจดมางงหมดแล้ว ครับดูความวุ่นวายก็ก่อนนะครับ ก่อนจะกลับครับก่อนจะกลับนะ ตามไปตามไป ตามไปตามไป นี่ครับ มาดูอย่างอื่นดูพิสดารมั้งครับ ดูรถไถขึ้นรถ มั้ง มันขึ้นยังไงเนี่ย คนละเที่ยวครับคนละเที่ยวก่อนกลับ ได้บ่ได้บ่ ครับ ดูครับเราขึ้นยังไงนะ ดันหน้าลงมาเลย ตอนมามันทุกมา ตอนมากับขั้นนี้ตัวทุกมา ตอนมาขั้นนี้ตัวทุกมาเนาะ มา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  มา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  เออ นักถึงหาตันว่ารถไถนี่
ไม่ได้แข็งอีกเว้ย ไม่ได้คนแข็ง
ไปครับ โอ้ ไม่รู้เราจะไปอยู่ไหนต่อนะ กลับบ้านครับ ปีหน้าว่ากันไหม ประมาณวันที่4ที่5นั่นแหละ เดี๋ยวไปพา ไปเลาะก่อนครับ ไปตามหารักแท้ก่อน ลำครับคันนี้ชอบลำนะลีลาเยอะ โอ้ใส่หน่อยยิบหายเลย กระบะก็เท่ากล่องไม่ขีดดูคันนู้นกับคันนี้ต่างกันยังไง แม่สวยครับคันนี้ สวยจัดจ้านนะ สวยจริงๆครับสวยจริงๆน้องสวยจริงๆ ถ่ายท่านผู้ชมดูเที่ยว คลิปสุดท้ายของปี66ครับ คลิปสุดท้ายของปี66นะ โอ้ย ยืนก็ต่อยขึ้นอย่างนั้นเหรอ ครับคลิปสุดท้ายแล้วครับ ไอ้น้อง ไอ้น้องมันเป็นยังไงอะ ฮะ เป็นยังไง ไหน15เที่ยวนี้ พอยังเนี่ย พอยัง กลับเลยใช่ไหมเนี่ยกลับเลย รอ นอน นอนอยู่ไหน นี่พูดไปเรื่อยเปื่อย
อาจารย์ต้นเขาจะไปทำไมอีก พ่อออกไปเดี๋ยวเขาต้องเข้ามาอีก
เข้าทำไม ล้างไงไอ้นั้นหัก ท่อหัก หักแล้วนู่นน่ะ พี่จะจอดล้างแต่แรกแล้ว สตาร์ทเครื่องเอ้าไอ้ย่าไอ้นี่หัก ไอ้เปรมทำหักไว้ ไป ไปครับท่านผู้ชม ปิดท้ายด้วยรถน้องเฟิร์สนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ